ถ้าเราลงหน้าเราก็เอามือแตะหน้าผากถ้าลงสาริกาเราก็จับปาก ถ้าเราใส่ตะกรุดตาเราก็จับที่ดวงตา เราก็อาราธนาให้เรียบร้อยพออาราธนาเสร็จแล้วเราก็ไปให้ถึงคนที่เราต้องการจะคุยกับเขา สมมติว่าเราจะไปหาผู้ใหญ่พอเราอาราธนาเสร็จเราก็ต้องไปให้ถึงเลยอย่าไปแวะข้างทางก่อนไปแวะกินกาแฟก่อนไม่ได้นะเอางานให้เสร็จก่อนทำธุระเราให้เรียบร้อยก่อนอย่างนี้เป็นต้นถ้าเราสามารถลงเสริมได้ตลอดเวลาแต่ถ้าเรารักษาไว้ได้ครั้งเดียวก็อยู่กับเราตลอดชีวิต ตะกรุดพระลักษณ์หน้าทองนี่ก็ เป็นมหานิยมอยู่แล้วนะรวมทุกอย่างที่ตะกรุดนะแต่ว่ารักษายากหน่อย ถ้าเราภาวนาไม่เก่งเราปากไวตะกรุดก็หนีนะหลุดออกจากตาเราแต่ถ้าเราใส่ไว้อยู่เสมอเนี่ยนะเป็นมหานิยมแล้วก็เตือนภัยเวลาเราขับรถไปจะเกิดอันตรายเขาจะกระตุกเตือนเราก็รู้ข้างหน้ามีเคราะห์เราก็อย่าไปเราเข้าไปสถานที่มีวิญญาณแรงๆหรือมีคุณให้โทษเขากระตุกเตือนในตาเราก็อย่าเข้าไป อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มีเรียกว่าเตือนภัยเราได้ข้อห้ามสำคัญก็คือหนึ่งเราจะไม่ประมาทพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่เราจะไม่ประมาทไม่พลาดพลั้งไม่พูดด้วยคำหยาบคายโดยเฉพาะกับพ่อแม่นะโยมนะก็คือไม่ด่าพ่อด่าแม่อันนี้ก็เสื่อมเสียราศีครูบาอาจารย์ก็เสื่อมราศีของที่ทำไปก็หลุดหายไม่อยู่กับเรา ถ้าเกิดว่าหลุดไปพลาดไปก็มาทำใหม่นะโยมนะแต่ว่ามันก็ต้องทำคอยทำกันสม่ำเสมออยู่บ้านก็เช้าแล้วก่อนนอนนี่ปลุกทุกวันพอลุกขึ้นมาเราแต่งตัวเสร็จเราก็ว่าพระคาถาก่อนนอนก็ว่าพระคาถาอันนี้ก็กันเราผิดพลาดถ้าเราผิดพลาดไปของก็ยังอยู่กับเรานะโยมนะเพราะว่าเป็นพุทธศาสตร์ไม่มีเรื่องเสียหายเสื่อมไปแล้วก็หมดไปแล้วเราก็มาทำเอาใหม่ก็แล้วกัน ทีนี้ข้อที่สองก็ ห้ามนะห้ามเป็นชู้นะใครก็มีเจ้าของแล้วเราก็อย่าไปยุ่งกับเขานะไม่อย่าไปยุ่งกับเขา ข้อที่สามก็ห้ามลักทรัพย์นะโยมนะเงินทองที่ไม่ใช่ของเราก็อย่าไปเอาของเขามาถ้ารักษาได้ดีเราก็ไม่เป็นปัญหาเอาไว้กันแล้วกันนะโยมนะเงินทองทุกอย่างคล่องตัวนะคาถาที่ให้ไปทุกบทมีอานุภาพนะถ้าสวดสม่ำเสมอก็รักษาของที่พระอาจารย์ทำไว้ให้ทำมาตลอด10 กว่าปีนะก็แต่ว่าทำได้ครั้งละ100 กว่าคนเพราะว่าทำไม่ไหวนะเดือนนึงก็เปิด1 ครั้งเพราะว่ามีงานกันหลายอย่าง ก็ทำให้ทุกคนเสมอภาคกันนะทีนี้อีกข้อหนึ่งก็ห้ามดื่มสุราเมลัยนะโยมนะของมึนเมานะโยมนะแล้วก็ถ้าเป็น เรียกว่าเป็น พิธีเป็นสังคมอย่างเงี้ยนะเราก็จิบได้ เป็นสังคมนะไม่ใช่สังคมวันสังคมหน้าบ้านทุกวันเราครึ่งขวดครึ่งขวดเงี้ยหมดของไปหมดนะอันเราตั้งใจ ทำให้ดีทุกคนนะเพื่อว่า มอบสิ่งที่เป็นมงคลนะขอบารมีพระรัตนตรัยให้ทุกคนนั้นรับไปแล้วก็หมั่น ประพฤติปฏิบัติหมั่นภาวนาพุทโธจนหลับทุกวันนี่ก็เป็นการรักษาทั้งแผ่นทองและก็รักษาตะกรุดคนที่ใส่ตะกรุดไปที่7วันแรกนี่ห้ามขยี้ด้วยความรุนแรงประโยชน์นะให้นอนภาวนาพุทโธทุกวันจนหลับรักษาอย่างนี้เรื่อยไปนะ7วันถึง1เดือนแรกถ้ารักษาอยู่ตัวแล้วก็จะไม่เคลื่อนไม่ไปไหนอยู่กับตัวเราเรื่อยไปทีนี้จะเตือนเฉพาะที่เรามีเคราะห์แล้วนะแล้วก็ไม่แนะนำให้ไปเปิดแข่งกันดูนะโยมนะบางคนใส่ตะกรุดไปก็ ที่ใส่จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้แต่ถ้ามีเพื่อนมาก็ให้มาดูตรงที่ใส่เลยนะสมัยก่อนให้เปิดคนละ1ครั้งอันนี้ไม่พอเลยนะใครมามีอะไรในตาเปิดตะกรุดแหกตาแป๊บเนี่ยโยมท่านนี้เรื่อยไปเลยตะกรุดหนีหมดไม่อยู่ด้วยนะหนีหมดนะมันก็แล้วกันนั้นเรามีของดีแล้วก็ขอให้รู้ว่าเรามีของดีประจำกายประจำใจแล้วเรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้วนะไม่ต้องไปเปิดโชว์ใครนะเขาอยากรู้ก็ให้เขามาทำเอานะอย่างนี้เป็นต้นเหตุที่พระอาจารย์ทำตะกรุดใส่ที่ตาเนี่ยก็เพราะว่า คือบางคนบางครั้งเนี่ยเวลาเดินทางเวลาจะเกิดเคราะห์เวลาติดต่องานอะไรต่างๆก็แล้วแต่ ส่วนมากโดยเฉพาะเคราะห์เนี่ยบางคนมีพระเครื่องพระติดตัวแต่ลืมไป วันที่เกิดเคราะห์ลืมพระ นะไปจากตัวลืมพระบางทีเราเข้าห้องน้ำอาบน้ำอาบท่าลืมพระ หากว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเราตกใจหรือเหตุกระทันหันขึ้นมาปั๊บ เราก็ไม่มีของคุ้มตัว ทีนี้เราใส่ตะกรุดที่ตาปั๊บเราก็ อานุภาพก็คล้ายพระเครื่องหรือองค์เพราะว่าเชิญบารมีพระ พอเรารู้สึกว่าเราตกใจเราแวงลึกๆ เรามีตะกรุดเรามีพระคุ้มครองนะอย่างนี้แล้วก็พอให้ปลอดภัยไปถึงข่าวจะเกิดข้อก็รอดไปถึงข่าววาระเราจากเราก็ได้ไปอีกก็นึกถึงพระอย่างนี้เป็นต้นคือเจตนาที่ทำแบบนี้นโยมนะให้เรารู้ถึงพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไว้สม่ำเสมอและอานุภาพก็ย่อมเกิด กับพวกเราทุกคนฉะนั้นคนที่ทำไปแล้วก็ทราบอานุภาพดีแล้วก็รักษาความดีนะสิ่งที่ทำให้นี่ก็เป็นเครื่องกระตุ้นเตือนให้พวกเราทุกคนรักษาศีลรักษาความดีนะเมื่อรักษาความดีแล้วเทวดารัก พรหมรักพระรักเทวดารักเราหนึ่งคนหนึ่งองค์นี่เท่ากับคนรัก500นะ เราภาวนาดีๆนี่นะไปไหนแล้วมันคล่องไปทุกอย่างมันดีทุกอย่างฉะนั้นสิ่งที่มอบหมายให้ไปทำให้ไปถ้าทุกคนรักษาดีภาวนาดีแล้วไม่ผิดข้อห้ามทำครั้งเดียวก็อานุภาพคุ้มครองตลอดชีวิตแต่ว่าเราไม่มั่นใจเราพลาดพลั้งไปเราก็มาเสริม หรือหากว่าเรา ติดตัวไปแล้วก็ กลัวว่าลงไปแล้วจะเสื่อมคลายไปเพราะเราผิดพลาดเราก็เอาวัตถุไปแทน นะเอาน้ำมันสาริกาไปเอาตะกรุดไปนะอย่างน้อยๆเทปที่เราลงไป คลายไปแล้วเราก็ยังมีของที่เอาไปเสริมเผื่อว่าเราไม่ได้มาเจอกันบ่อยนานๆเรามาเจอกันทีเพราะว่าหลายๆคนก็มาไกลต่างจังหวัดต่างภาคเดินทางนะตั้งแต่เช้ามาได้เจอกันบ่ายกลับก็เย็นเดือนหนึ่งก็เจอกันครั้งหนึ่งอย่างนี้นะแล้วต่อไปทีนี้ก็จะสอนเป็นที่ปฏิบัติธรรมจึงลดภาระทุกอย่างลงไปนะเรื่องพยากรณ์ก็หยุดนะแล้วก็เหลือเดือนหนึ่งจะทำงาน2 ครั้งแล้วก็เปิดแค่วันเดียวในเรื่องของการพยากรณ์คือวันที่สะเดาะเคราะห์ประจำเดือน เมื่อสะเดาะเคราะห์เสร็จแล้วใครจะถามอะไรตอนนั้นให้ถามได้เลยนะกับวันที่มาลงนะที่ไม่ได้เปิดให้พยากรณ์ก็คือลงนะเพื่อเสริมสิริมงคลนะให้กับทุกคนมีความผาสุกสวัสดีนะความเป็นสง่าราศีจะมีเกิดกับเรานะก็แนะนำอย่างนี้ขอให้ทุกคนรักษาข้อห้ามและปฏิบัติภาวนาตามคำแนะนำตามคาถาที่ให้ไป ก็ขออวยชัยให้พรขอบารมีพระรัตนตรัยในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกองค์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกองค์ที่พระอาจารย์ศึกษาวิชามาทั้งหมดนะตลอดจนหลวงปู่ป่านวัดบางหลวงโพและหลวงพ่อพระเจ้าพระวิญญาณวัดพระสุขและก็ประทานพรคุ้มครองญาติโยมทุกคนที่มาเข้าพิธีลงนะในวันนี้เป็นผู้ประสบความสำเร็จประสบความสุขตามความหวังตามความปรารถนาที่ต้องการนะไปอยู่ในสถานที่ใดก็ให้มีความผาสุกความร่มเย็นมีสง่าราศีทำมาค้าขึ้นนะมีความสุขความเจริญแล้วก็ปลอดภัยจากเปียอันตรายทั้งปวงก็ขอเจริญพรนะ